ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เห็นตัวเลขแดงแจ๋ แก้บนเจ้าแม่สบายเงินสบายทอง ก่อนเห็นตัวเลขแดงแจ๋ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่อาสมฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณ ใกล้เคียงศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีประชาชนจำนวนมาก เดินทางมาท่องเที่ยวและกราบไหว้สักการะ บูชา องค์ปู่ฤาษีพรหมเมธ องค์ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าแม่สบายเงินสบายทอง และที่ขาดไม่ได้คือ กุมารทองเจ้าสัวเฮง และสิ่งที่นักเสี่ยงโชคเดินทางมาและขาดไม่ได้คือ การส่องอ่างน้ำมนต์ตัวเลข ที่ทางอาจารย์เณรได้ทำพิธีหยดตัวเลข และนำมาลอยในอ่างน้ำมนต์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวและนักเสี่ยงโชคได้นำไปลุ้นกัน ซึ่งในวันนี้ตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ที่เกาะกลุ่มมีดังนี้ ห้าเจ็ด สี่เก้าสี่ แปด เลขธูปมงคลมหาโชคคือ สามสี่เก้า ด้านนางสาวจำเรียงนวมเจริญอายุ ห้าสิบหก ปี ชาวจังหวัดเพชรบุรี เล่าว่าตนได้เดินทางมาจากเพชรบุรี พร้อมครอบครัว สี่ คน เพื่อมากราบไหว้สักการะ องค์พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ และเจ้าแม่สบายเงินสบายทอง กุมารเจ้าสัวเฮง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณแห่งนี้ ซึ่งมาเป็นประจำต่อเนื่องเกือบ สิบ ปีแล้ว และทุกครั้งที่มาก็จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ทุกครั้ง และที่มาวันนี้ก็เพราะว่าได้โชคลาภกลับไปในครั้งที่แล้ว จากเจ้าแม่สบายเงินสบายทอง สามศูนย์ห้า และวันนี้จึงนำผลไม้มาถวายกับองค์พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ ได้แก่แตงโม สิบห้า ลูก ขนุน สี่ ลูก แอปเปิล เก้า ลูก และดอกกุหลาบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอก ชุดไทยจำนวน สอง ชุด มามอบให้แก่เจ้าแม่สบายเงินสบายทอง ส่วนน้ำแดง มามอบให้กุมารทองเจ้าสัวเฮง นางสาวจำเลียงกล่าว ส่วนนางสาวธันลวี บัวขี้ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวจังหวัดสมุทรปราการ เล่าว่าตนเองเดินทางมาที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ แห่งนี้เป็นประจำ แล้วมากราบสักการะ องค์พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ และกุมารทองเจ้าสัวเฮง พร้อมกับขอโชคลาภเรื่องการงาน และตัวเลข เพื่อนำไปเสี่ยงโชค แล้วตนก็ได้โชคทุกครั้งที่มา ล่าสุดกลับไปได้โชคอีกเช่นเคย วันนี้จึงนำประทัดจำนวน ห้าร้อย นัด มาจุดให้กับกุมารทองเจ้าสัวเฮงอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ